และคลิปนี้สนับสนุนโดย Petssy Coffee ซึ่งเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพที่หอมมาก หอมเวอร์ จากประเทศบราซิล ใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดแทนครีมเทียม ผสมขมิ้นเพื่อช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหาร Petssy Coffee you never drink alone. Cheers. สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้นะคะเราทำเมนูน้ำตกหมูย่างนะคะที่เราย่างไปนะคะ ก็เดี๋ยวเราสองคนขออนุญาตกินก่อนนะคะมากินไปด้วยกันค่ะ โอเคค่ะป้าพี่ซี่ก็ย่างไปนะคะ ผักของเราวันนี้นะคะ ก็มีเนี่ยค่ะ มะเขือม่วงนะคะ มีมะเขือม่วง แล้วก็ใบโหระพานะคะ มะเขือ มะเขืออ่าขาวนะคะ มะเขือลาย radish นะคะป้าพี่ซี่ชอบมากเลยนะคะ radish แล้วก็พริก มีพริกไอ้นี่ด้วยนะคะ พริกอะไรนะ อ่า spicy อ่ะ เม็กซิโก พริกเม็กซิโกนะ คะ
Are you sure?
เย่เม็กซิโก
<laughs> Okay.
เม็กซิโก อ่า แล้วก็หัวไชเท้านะคะ มีทั้ง radish แล้วก็หัวไชเท้านะคะ ต้นหอม ผัก ผักสลัดค่ะ อ่า ผักกาดขาวนะคะ แล้วก็โหระพาเนาะ ก็มีหอมแดงด้วยค่ะ มี baby carrot ด้วยค่ะโอ้ผักเยอะมากค่ะ เมนูนี้นะคะต้องกินผักเยอะๆค่ะ แฟนทางบ้านมากค่ะ มากินไปด้วยกันนะคะ ก็ใครนะคะสนใจ Petssy Coffee นะคะ ก็ตอนนี้เรามีโปรนะคะ เรามีโปร สี่ กล่อง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แฟนทางบ้านแล้วก็โปรซื้อ ห้า กล่องแถมฟรี หนึ่ง กล่องนะคะ ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมส่งทั้งสองโปรเลยนะคะ ก็คือจ่ายราคาเดียวคือจบเลยนะคะ เพราะว่าพร้อมส่งเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็เข้าไปซื้อที่ add ไลน์นะคะ เดี๋ยวป้าพิซี่ขึ้นให้นะคะ ขึ้นให้ ขึ้นให้นะคะ add ไปได้เลยนะคะ ก็คือสแกน สแกนนะคะ สแกนได้เลยนะคะ หรือว่าใครไม่สะดวกสแกนก็ป้าพิซี่ก็จะแปะไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ หรือว่าที่ first comment นะคะ ใน Facebook ก็มีนะคะ ในเพจ Facebook ก็มี ใน Shopee ก็มีด้วยนะคะ แฟนทางบ้าน ก็มาค่ะ มากินไปด้วยกันนะคะ สีสันนั่นนะคะ ลุงคิดกินเผ็ดเก่งนะคะ เดี๋ยวนี้ดูป้าพิซี่ค่ะ ใส่พริกแบบพริกแบบอันนั้นลงเยอะเลยค่ะ ก็ย่างเสร็จนะคะ ก็มาหั่น หั่นเสร็จก็เอาไปรวน เพราะว่าถ้าไม่อยากให้เนื้อเขาแข็งนะ เอาไปรวนใส่น้ำนิดหน่อยนะคะ ใส่น้ำปลา ปรุงรสด้วยมะนาวนะคะ ผงนัว ผงปรุงรส พริกป่นนะคะ แล้วก็ข้าวคั่ว ผักนะคะ ก็จะมีทั้งผักชี อ่า อะไรนะ ใบเปปเปอร์มินต์น่ะ เขาเรียกผักสะระแหน่เนาะ แล้วก็ผักชีใบเลื่อย ต้นหอมหอมแดงเงี้ยค่ะ เห็นไหม หอมแดง ลูกโดดตามชอบเลยค่ะ
Mm. โหระพา
อือฮึ ก็ happy สงกรานต์
Happy Songkran.
ค่ะก็ happy สงกรานต์นะคะแฟนๆทางบ้านไม่รู้ใครไปเที่ยวไหนบ้างนะคะ
Driving careful.
ใช่ค่ะขับรถ
Don't drink too much.
อือหือ
And come home safety.
ลุงคริสบอกว่า happy สงกรานต์นะคะปลอดปลอดภัยในการเดินทาง อย่าเมามากนะคะ แล้วก็กลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะคะ เราก็คงไม่ได้ไปไหนค่ะแฟนทางบ้านเพราะว่า ส่วนใหญ่ร้านส่วนใหญ่สงกรานต์เนาะเต็มโคตรอลอดเนาะมันนี่ช็อป we stay home แล้วก็จะทำอาหารกินกันนี่แหละค่ะก๊อกแก๊กแก๊ก
You not take me powder?
อืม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 ปะแป้ง
Mm.
เดี๋ยวปะอือฮึในงานวัดก็จะมีงานอยู่ค่ะเขามีงานวัดอยู่
Yeah.
มีหมอลำซิ่งด้วยนะอือฮึ
Ah.
อร่อยไหม
Mm. อร่อยมาก
นัวหรือเปล่า
Mm. Really good.
ยูนิตมอน้ำปลา
No, no. Perfect. I like.
ไม่ทายแหละดิส
I know radish.
อืม
Mm. But I don't like them.
อืมเนาะ
Mm. My papa have in the garden.
เหรอ
Yeah, he make radish.
ลุงคิดบอกว่าพ่อเขามีแรดิสอยู่ที่สวนคล้ายๆกันค่ะหัวไชเท้าญี่ปุ่นก้นเขาจะออกเขียวๆพอดีช่วงสงกรานต์นะคะน้องสาวป้าไปซี่อะไรกับน้องแทนเขาไม่ลงมาค่ะเขาจะเน้นปีใหม่กันนะสงกรานต์เขาชอบไปทะเลกันข้าวเหนียวยังม่องนึ่งให้นึ่งให้ลูกเขยร้อนๆเลยนะคะเนี่ยอืม
Fresh.
อืมเฟรชจะนั่งกินข้างนอกลุงคิดก็ร้อนค่ะ ฝนไม่มาทางเราเลย ทำเองนะครับ มันจะเยอะ ซื้อมาย่าง ยิ่งครอบครัวมารวมกันอย่างเงี้ย เหมาะเลย อืม
Larb and Namtok is the same.
อืม
Yeah. So this is larb or Namtok?
น้ำตก ลาบมันก็คือ จะไม่บาร์บีคิว first did them barbecue first อืม
Oh, and larb they they take it in the water.
อืม ให้ มัน อืม
Ah.
ให้น้ำมันหยดเหมือนน้ำตกอ่ะ
Mm-hmm.
จากมันมันอะย่างให้มันมันหอม น้ำตก ส่วนใหญ่ น้ำตกเนื้อ
Mm.
ตกเนื้อ น้ำตกหมู น้ำตกไก่ น้ำตกซีฟู้ดก็มีนะ อือฮึ You need tissue?
Uh, yeah.
อือฮึไปไปเอาเลยนะ
Okay, no problem. Thank you for asking.
ถามนะ แต่ให้ลุงไปเอาเอง เดี๋ยวจะทำฟู้ดฝรั่งให้ เอามาเผื่อด้วย ปีใหม่ไทยให้กินอาหารอีสานแล้ว เดี๋ยวจะมีอาหารฝรั่ง
Mm-hmm.
เอามะนาวไหม Already โอเคใช่ไหม
Mm-hmm. For me, it's good.
ผักเยอะดีค่ะ
Am I?
อืมจะดูผักฉันเดี๋ยวเต็มถาดเลย Your mama call you Happy New Year Thailand.
Huh?
<coughs> ปีใหม่ไทย
No, no. She don't know when
อื
when Songkran.
ม อืม
She just call, say hello.
อืม แม่ลุงคิดเขาไม่เข้าใจความหมายของวันสงกรานต์
Mm.
เป็นปีใหม่ไทย เป็นวันแห่งครอบครัว เป็นวันหยุดยาว
My aunt's birthday yesterday.
เหรอ
You remember we see her in Switzerland?
อืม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 
Mm. Mm-hmm.
ป้าลุงคิดค่ะ
Yeah.
ป้าหรือน้าเป็นน้องพ่อน้า
Sister, my papa.
อืม Sister old or young
Younger.
อืม น้องพ่อเรียกอา เป็นอาคุณคิดอะค่ะ ที่อ่าบาร์บิซี่เคยรีวิวตอนที่ไปสวิตอะค่ะ แกอยู่ where she stay นะ จังหวัด
Tessin. Ticino.
ไม่เนี่ยอิตาลีอะ
In Italy.
ชื่ออะไรนะ
Tessin.
The Sin
Tessin.
Casino when we go to train อะ name different
Yeah. Tessin. Ah, the you mean the city?
อืม
Lugano.
เออลูกา โน่
We see her in Lugano.
นัดเจอแกที่ลูกาโน่ค่ะ ลูกาโน่แบบเนาะสวยอะเออ
Beautiful.
beautiful มากเลยค่ะ
Mm.
แล้วมันเป็นทะเล เพราะว่าตรงข้ามก็เป็นอิตาลีมองเห็นประเทศอิตาลีเลย
Mm.
เหมือนแม่น้ำสองสีของอุบลเนาะ can see ลาวอย่างนี้เลยอะลูกาโน่จังหวัดลูกาโน่ของสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ มันก็เหมือนจังหวัดอุบลอะ
Mm.
ที่ตรงอำเภออะไรเนี่ยค่ะ สามารถมองเห็นประเทศลาวตรงแม่น้ำสองสีเลยค่ะ ตรงแม่น้ำโขงกั้นแค่นั้นเอง เหมือนลูกาโน่มองเห็นอิตาลีตรงข้าม
We did take the train,
อืม
remember?
Why we not take boat?
Take the boat. Go where?
อืมแต่ถ้าเกิดเราไปนั่งเรือไปมันใกล้ก็อิตาลีก็จริงค่ะ แต่มันเป็นชานไงคะเหมือนที่เราไปแม่น้ำสองสีนะคะมันออกนอกเมือง แต่เราไปพักกันคือในตัวเมืองของอิตาลี แล้วก็เลยนั่งเรือไปไม่ได้
But what we see is not the Talais, the lake.
อ๋อเหรอ
Yeah.
ไม่ใช่ทะเลใช่ไหม
No, no, no.
แต่อิตาลีอะทะเล
Italy have Talais, but Switzerland ไม่มีทะเล
อ๋อ อ๋อ เป็น lake lake คืออะไรวะ บึงเหรอ
Lake Lugano.
บ่อเก็บน้ำ อ่างเก็บน้ำ อืม
Mm.
อุ้ยใหญ่เหมือนทะเลเลยอะ
Yeah. Big lake.
มีปลา
Sure.
อืม อ๋อนึกว่าทะเลนะมันใหญ่
You think Tale?
อืม
No. <laughs> No. Ah, I understand why you ask if we take the boat
อื ม
to Venice.
อืม
Yeah.
ใช่ทำไมถึงถามลุง คิดว่าอีตรงอ่างเก็บน้ำเขาอะ <coughs> มันใหญ่ ก็เลยคิดว่า เออทำไมเราไม่นั่งเรือไปทำไมต้องไปนั่ง รถไฟต้องหลายชั่วโมง How many hour นะ six seven แล้ว change train
From where? From Lugano to, to Venice.
เออ from Swiss to
To where? To Venice. Venice.
เออลูกาโน to Italy อะ six
Oh, we have about four. Four hours.
but we change to to train อะ
Yeah, we have to change. In Milano.
from Lugano come to เออ
Lugano go to Milano, Milano change the train.
อื ม
Go to Venice. Yes.
พูดแล้วก็อยากไปเที่ยวอีกอะ เยอะมากเลยนะ ในครึ่งกระทะอีกค่ะเพราะว่าย่างแบบจานเบ้อเร่อเลยค่ะ ย่างให้ ทีมงานด้วยใช่ค่ะ
Stomach full.
เพราะว่าตอนนี้เขากำลังกินปาร์ตี้กันอยู่นะคะ
Mouth cannot stop eat, but full tummy.
โอเค กินอิ่มแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เราสองคนก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แฟนทางบ้านก็ Happy New Year ประเทศไทยนะคะ ไทยแลนด์นะคะ ปีใหม่ไทยนะคะ คือวันสงกรานต์นะคะ ก็ขอให้แฟนทางบ้านเดินทางไปไหนมาไหนถึงจุดหมายอย่างปลอดภัยนะคะ ก็มีแต่ความสุขนะคะ มีแต่รอยยิ้มกับครอบครัวนะคะ ไปที่ไหนก็ให้เดินทางกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยและมีความสุขทุกๆการเดินทางทุกๆที่ที่ไปเลยนะคะ เดี๋ยวป้าเพรชชี่กับลุงคริสเราสองคนต้องขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ไทย
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ แฟนทางบ้าน
Happy New Year.
Happy New Year ค่ะร่ำๆรวยๆทุกคนค่ะ
Enjoy. Safety.